สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม Voice of America เข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ VOA Thai ครับ
วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทย
ครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้ครับ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ สหรัฐและ อี ยู เตือนการโจมตีเลบานอนโดยอิสราเอลอาจขยายวงสงครามได้
ยูเครนเชื่อมาตรการลงโทษรัสเซียรอบใหม่ของ อี ยู จะยิ่งบีบเศรษฐกิจยามสงครามของปูติน
และรัสเซียประกาศพร้อมตอบโต้สหรัฐต่อกรณีที่ยูเครนโจมตีไครเมีย
เกาหลีใต้เผยบอลลูนเกาหลีเหนือมาพร้อมขยะเฮลโลคิตตี้และดินปนเปื้อนปรสิตครับ
ในส่วนของเสริมข่าววันนี้ครับ
สำรวจประเด็นจี้ใจและจุดยืนปมยูเครนของไบเดนและทรัมป์ก่อนเวทีดีเบตแรกครับ
และส่งท้ายวันนี้ครับ จดหมายลายมือหุ่นยนต์นวัตกรรมผนวกความรู้สึกเข้ากับเทคโนโลยีเป็นอย่างไรติดตามประเด็นนี้และเรื่องอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับครับเรายังคงเกาะติดสถานการณ์การสู้รบระหว่างสงครามในอิสราเอลกับฮามาสอยู่นะครับ
ครับเจ้าหน้าที่สหรัฐและยุโรปเตือนว่าสงครามในกาซาอาจจะขยายวงต่อไปเพราะการโจมตีเชิงรุกของอิสราเอลเข้าไปในเลบานอนเพื่อจัดการกับกลุ่มเฮสบอลลาที่มีอิหร่านหนุนหลังครับ โจเซฟบอเรลผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของสหภาพยุโรปบอกกับผู้สื่อข่าวในวันจันทร์ว่าความเสี่ยงที่สงครามในตะวันออกกลางจะแผ่วงออกไปนั้นเพิ่มสูงขึ้นทุกวันครับคุณนพรัตน์
ครับ
บอเรลกล่าวด้วยว่าต้องมีการหยุดยิงในกาซาอย่างเร่งด่วนเพื่อเปิดทางให้มีการนำสงครามขออภัยครับนำส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวโดยความเห็นของผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศ อี ยู นั้นมีออกมาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงรายหนึ่งของกองทัพสหรัฐเตือนว่าการโจมตีรุกเข้าไปในเลบานอนโดยอิสราเอลนั้นจะยกระดับความเสี่ยงให้กับภาวะความขัดแย้งที่ดำเนินอยู่ให้รุนแรงขึ้นและดึงอิหร่านเข้ามาช่วยหนุนกลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาได้โดยที่ผ่านมากองทัพกรุงเทลอาวีฟเดินหน้าทำสงครามในฉนวนกาซากับกลุ่มฮามาสที่อิหร่านหนุนหลังพร้อมๆไปกับการยิงต่อสู้กับกลุ่มเฮสบอลลาข้ามแนวชายแดนอิสราเอลเลบานอนไปด้วยโดยพลอากาศเอกชาวคิวบราวน์ประธานคณะผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวว่าอิหร่านอาจจะเอนเอียงมาช่วยจัดหาการสนับสนุนให้เฮสบอลลามากขึ้นพร้อมระบุว่ากลุ่มติดอาวุธนี้มีทรัพยากรในมือมากกว่าฮามาสแล้วด้วยซ้ำนะครับ โดยเมื่อค่ำวันอาทิตย์สถานีโทรทัศน์ Channel สิบสี่ ของอิสราเอลซึ่งเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมและสนับสนุนผู้นำคนปัจจุบันเผยแพร่คลิปการสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูที่ระบุว่าพร้อมที่จะยอมรับข้อตกลงบางส่วนที่จะนำส่งคนของเราบางส่วนกลับมาซึ่งเป็นความเห็นที่อ้างอิงถึงตัวประกันราวหนึ่งร้อยยี่สิบชีวิตที่ยังถูกกลุ่มฮามาสคุมตัวไว้ในฉนวนกาซาตามการรายงานของ เอ พี ครับ เนทันยาฮูกล่าวด้วยว่าแต่เรายังคงมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าทำสงครามหลังการพักรบเพื่อจะบรรลุเป้าหมายการกำจัดฮามาสผมไม่ตั้งใจที่จะยกเลิกเป้าหมายนั้นและผู้นำอิสราเอลยังกล่าวด้วยว่าช่วงเวลาอันดุเดือดของการต่อสู้กับฮามาสในกาซาจะจบลงเร็วๆนี้และเสริมว่าอิสราเอลน่าจะเคลื่อนพลไปประจำตามแนวชายแดนกับเลบานอนโดยระบุว่าการทำเช่นนั้นจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการป้องกันตนเองจากกลุ่มเฮสบอลลาทั้งยังจะเปิดทางให้ชาวอิสราเอลที่หนีภัยการสู้รบใกล้ๆชายแดนนั้นให้คืนสู่บ้านเรือนด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับจากสถานการณ์การสู้รบในตะวันออกกลางนะครับมาดูเรื่องของความไม่สงบความขัดแย้งในยุโรปกันบ้างครับโดยสหภาพยุโรปได้ออกมาตรการลงโทษรอบล่าสุดต่อรัสเซียสำหรับการเดินหน้ารุกรานยูเครนซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านครับโดยมาตรการลงโทษชุดล่าสุดนี้ออกมาในวันจันทร์มีเนื้อหาสั่งห้ามประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ไม่ให้รับก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า Liquefied Natural Gas แอล เอ็น จี นะครับมาบรรจุใหม่เพื่อส่งต่อไปยังประเทศที่สามโดยพุ่งเป้าการลงโทษไปยังบุคคลและองค์กรทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก คนและแห่งทั้งยังมีการเพิ่มเนื้อหามาตรการให้รัดกุมขึ้นเพื่อปิดทางไม่ให้ธุรกิจต่างๆลอบหาทางละเมิดบทลงโทษอื่นๆที่ประกาศใช้ก่อนหน้านี้ครับ ดมิโทร คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนกล่าวว่าตนได้เน้นย้ำความสำคัญของมาตรการชุดใหม่เพื่อบีบเศรษฐกิจยามสงครามของปูตินให้หนักขึ้นระหว่างเข้าร่วมประชุมสภาต่างประเทศ อี ยู ที่จัดขึ้นในวันจันทร์ คูเลบายังได้โพสต์ข้อความทางแพลตฟอร์ม X ด้วยว่านอกจากนั้นผมยังย้ำถึงความจำเป็นของการเร่งกระบวนการนำส่งความช่วยเหลือทางทหารโดยเฉพาะระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศและการเพิ่มผลผลิตทางอุตสาหกรรมทางทหารและว่าเราสามารถและต้องเอาชนะการรุกรานของของรัสเซียต่อพื้นดินของยูเครนเพื่อให้เกิดเสถียรภาพและสันติภาพในระยะรามที่ดำเนินมากว่าสองปีนี้ บอเรลกล่าวว่าปูตินกำลังเตรียมทำสงครามไปอีกนานแน่แล้ว ขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่ยูเครนรายงานว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธเข้าใส่เมืองโอเดสซาทางใต้ของประเทศในวันจันทร์ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสามคน กองทัพยูเครนเปิดเผยด้วยว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธแบบร่อนสองลูกเข้าโจมตีแต่ระบบป้องกันทางอากาศสามารถยิงลูกหนึ่งตกก่อนถึงเป้าหมายไป ฝ่ายกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุในวันจันทร์เช่นกันว่าระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศได้ทำลายโดรนสี่ลำที่ยูเครนส่งมายังแคว้นรอสตอฟได้สำเร็จ วาซิลีโกลูเบฟผู้ว่าการแคว้นรอสตอฟระบุในโพสต์เทเลแกรมว่าเศษซากโดรนที่ถูกยิงทำลายได้ตกลงมายังพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งแต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับยังอยู่ที่สงครามรัสเซียยูเครนนะครับ ทำเนียบเครมลินประกาศกล่าวโทษสหรัฐต่อเหตุการณ์การโจมตีไครเมียด้วยขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส จนทำให้ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ คนและบาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน และได้เตือนทูตสหรัฐให้เตรียมรับมือการตอบโต้ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ สงครามในยูเครนที่ปะทุขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ได้นำมาซึ่งการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ที่สุดระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตกนับตั้งแต่เกิดวิกฤตขีปนาวุธคิวบาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับ และเจ้าหน้าที่รัสเซียกล่าวว่าความขัดแย้งนี้กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงที่มีการยกระดับที่อันตรายที่สุด ด้านดิมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลินกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าพวกคุณควรไปถามเพื่อนร่วมงานของคุณในยุโรปและที่สำคัญก็คือที่กรุงวอชิงตันรวมทั้งโฆษกทั้งหลายว่าทำไมรัฐบาลพวกเขาถึงเข่นฆ่าเด็กๆชาวรัสเซียแค่ถามคำถามนี้แหละ เจ้าหน้าที่รัสเซียรายนี้อ้างถึงการโจมตีเข้าใส่เมืองเซวัสโตโพลในวันอาทิตย์ ที่มีรายงานข่าวเผยแพร่ภาพผู้คนพากันวิ่งหนีออกจากชายหาดแห่งหนึ่งในเมืองดังกล่าวครับและระบุว่ามีผู้บาดเจ็บบางส่วนถูกพาตัวออกมาขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้ชายหาดด้วยโดยรัสเซียกล่าวว่าสหรัฐเป็นผู้จัดส่งอาวุธที่ใช้โจมตีในเหตุการณ์นี้โดยผู้เชี่ยวชาญด้านทหารของสหรัฐนั้นเป็นผู้ช่วยตั้งเป้าเล็งการยิงและป้อนข้อมูลให้ผู้โจมตีครับทั้งยูเครนและสหรัฐยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นต่อกรณีการโจมตีดังกล่าว โดยรัสเซียนั้นก็ได้เรียกตัวลินเทรซี่เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงมอสโกมายังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อรับฟังข้อกล่าวหาที่ว่ากรุงวอชิงตันทำสงครามลูกผสมกับรัสเซียและได้กลายมาเป็นคู่ขัดแย้งในสงครามครั้งนี้แล้ว โดยรายงานข่าวระบุว่ารัสเซียแจ้งต่อทูตเทรซี่ว่าการโจมตีนี้จะไม่มีทางลอยนวลมาตรการตอบโต้จะตามมาอย่างแน่นอนครับ และตั้งแต่สหรัฐอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธบางชิ้นที่ส่งให้ในการโจมตีในรัสเซียเข้าไปในรัสเซียนั้นและอังกฤษก็แนะให้รัฐบาลกรุงเคียฟทำเช่นเดียวกันกับอาวุธที่ได้รับจากรัฐบาลกรุงลอนดอนทำเนียบเครมลินก็ได้ส่งสัญญาณออกมาหลายครั้งว่ามองท่าทีทั้งหมดนี้เป็นการยกระดับความขัดแย้งอย่างร้ายแรงครับคุณนพรัตน์
ครับ
โดยปูตินก็ได้สั่งให้มีการฝึกการปล่อยอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีแล้วซึ่งเป็นท่าทีที่แสดงเห็นว่ารัสเซียอาจส่งขีปนาวุธมาโจมตีพื้นที่ที่ไกลถึงสหรัฐและอาณาเขตประเทศพันธมิตรอื่นๆก่อนจะลงนามข้อตกลงด้านกลาโหมกับเกาหลีเหนือเมื่อเร็วๆนี้ ทั้งนี้กรุงวอชิงตันยังไม่อนุญาตให้กรุงเคียฟใช้ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ที่มีความสามารถยิงได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร และอาวุธวิถีไกลอื่นๆจากสหรัฐเพื่อโจมตีเข้าใส่รัสเซียครับ และเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ารัสเซียจะตอบโต้การโจมตีในไครเมียอย่างไร เดมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลินก็อ้างคำพูดของปูตินเมื่อวันที่ หก มิถุนายนเกี่ยวกับการนำส่งอาวุธแบบปกติให้กับพื้นที่ต่างๆใกล้กับสหรัฐและเหล่าพันธมิตรพร้อมระบุว่าการที่สหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ที่ทำให้ชาวรัสเซียผู้รักสงบเสียชีวิตจะต้องมีผลกรรมตามมาอย่างแน่นอนและกล่าวด้วยว่าจะเป็นอะไรกันแน่เวลาจะเป็นตัวบ่งบอกครับ
ครับยังอยู่ในรัสเซียนะครับแต่เป็นประเด็นข่าวสลดในแคว้นหนึ่งครับโดยตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุยิงกราดเข้าโบสถ์คริสต์และคริสต์และโบสถ์ยิวในแคว้นดาเกสถานซึ่งประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามก็เพิ่มขึ้นเป็น
ครับ
ยี่สิบ คนในวันจันทร์ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ มือปืนจำนวนหนึ่งพร้อมปืนอัตโนมัติบุกเข้าไปในโบสถ์ออร์โธดอกซ์แห่งหนึ่งและโบสถ์ยิวในเมืองเดอร์เบนเมื่อเย็นวันอาทิตย์ก่อนจะระดมยิงเข้าใส่รูปบูชาของโบสถ์และสังหารบาทหลวงนิโคไลโคเทลนิคอฟวัย หกสิบหก ปีส่วนที่เมืองมาคาชคาลาในแคว้นเดียวกันกลุ่มมือปืนก็ยิงเข้าใส่ป้อมตำรวจแห่งหนึ่งและโบสถ์คริสต์อีกแห่งด้วย นอกจากนั้นยังมีเสียงปืนดังขึ้นรอบๆมหาวิหารอัสสัมชัญในเมืองแห่งนี้ในช่วงค่ำของวันอาทิตย์โดยคลิปวิดีโอจากพื้นที่ดังกล่าวแสดงให้เห็นภาพผู้คนวิ่งหนีหาที่หลบภัย หาที่ควันพวยพุ่งขึ้นฟ้าเหนือเมืองด้วย ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาประกาศความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์กราดยิงนี้นะครับ คณะกรรมการสืบสวนสอบสวนของรัสเซียเปิดเผยว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ สิบห้า นายและพลเรือน สี่ คนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ยิงกราดทุกจุดและหน่วยงานสาธารณสุขแคว้นดาเกสถานรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบหก คนครับ ขณะเดียวกันสื่อท้องถิ่นรายงานว่ามือปืนอย่างน้อย ห้า คนได้ถูกสังหารไปแล้ว เซอร์เกย์เมลิคอฟผู้ดูแลแคว้นดาเกสถานเดินทางเยี่ยมโบสถ์ยิวและโบสถ์คริสต์ในเมืองเดอร์เบนซึ่งเป็นที่เกิดเหตุในวันจันทร์ครับและกล่าวว่านี่คือวันแห่งโศกนาฏกรรมสำหรับดาเกสถานและสำหรับทั้งประเทศ ทางการดาเกสถานได้ประกาศการไว้อาลัยเป็นเวลาสามวันครับและประชาชนได้นำดอกคาร์เนชั่นสีแดงไปวางไว้ข้างภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตที่ถูกจัดไว้ตามแนวถนนด้วย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ออกมาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเหยื่อเหตุการณ์นี้แล้ว การยิงโจมตีศาสนสถานของศาสนาคริสต์และศาสนายิวในครั้งนี้ทำให้เกิดกระแสความกลัวไปทั่วรัสเซียเกี่ยวกับภัยคุกคามจากกลุ่มติดอาวุธที่นับถือศาสนาอิสลามหลังเหตุการณ์ยิงกราดที่งานคอนเสิร์ตที่กรุงมอสโกซึ่งกลุ่มรัฐอิสลามเป็นผู้ออกมาแสดงความรับผิดชอบเมื่อสามเดือนก่อนโดยเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้ เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนครับ ขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ Thai นะครับยังมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ มาดูเรื่องของการเมืองที่อเมริกาคือสหรัฐบ้างนะครับ คุณเยี่ยมยุทธเพราะว่าเวทีดีเบตหรือว่าการโต้วาทีระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันพฤหัสบดีนี้ก็มีการจับตามองว่าทั้งสองจะหยิบยกประเด็นอะไรขึ้นมาแสดงวิสัยทัศน์และปะทะคารมกันบ้างและคุณเยี่ยมยุทธของเราก็มีรายงานเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าว
ครับ
วี โอ เอ เวโรนิกา บาเดรัส อิเกลซิสและทาเทียนาวอรอสโกมานำเสนอครับ
ครับก็ใกล้เข้ามาทุกขณะเลยนะครับกับการดีเบตครั้งแรกในนครแอตแลนตาคุณนพรัตน์
ครับ
และประเด็นที่ได้รับความสนใจในช่วงนี้นะครับที่คาดว่าจะมีการพูดถึงหรือว่าหยิบยกขึ้นมาก็คือประเด็นจี้ใจดำของแคนดิเดตทั้งสองรายซึ่งก็มีทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของประเด็นสาธารณะนะครับรวมถึงท่าทีของผู้แทนทั้งสองคนต่อประเด็นสงครามในยูเครนด้วยครับ เวทีดีเบต ของสองแคนดิเดตประธานาธิบดีจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้ที่นครแอตแลนตารัฐจอร์เจียซึ่งเป็นการจัดและดำเนินรายการโดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ครับ และก่อนที่วันปะทะคารมจะมาถึงมิชแลนดริวประธานร่วมในโครงการรณรงค์หาเสียงของประธานาธิบดีโจไบเดนและรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสตอบคำถามในรายการ Meet the Press ของสำนักข่าว เอ็น บี ซี ที่ถามว่าไบเดนนั้นจะหยิบเรื่องคดีความของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังเผชิญอยู่มาเป็นแกนหลักในการดีเบตหรือไม่โดยตัวเขาก็ไม่ได้ฟันธงในประเด็นนี้แต่ว่ามีความเห็นเกี่ยวกับคดีความของทรัมป์ดังนี้ครับ
But it's not just to call Donald Trump a convicted felon. It goes to his behavior and it goes to his character. Remember, he's actually filed bankruptcy six times.
แลนดริวกล่าวว่า นั่นไม่ใช่แค่จะเรียก โดนัลด์ทรัมป์ว่าเป็นอาชญากรผู้
That means that he's not just a bad business guy.
มีความผิดแต่
It means he screwed all the small people who actually
เรื่องนี้ยังบ่ง ชี้ไปถึงพฤติกรรมและ ลักษณะนิสัยของเขาจำไว้ว่าทรัมป์ถูกฟ้องล้มละลายหกครั้งนั่นหมายความว่าเขาไม่เพียงแต่เป็นนักธุรกิจที่แย่แต่หมายความว่าเขาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยที่ต้องพึ่งพาเขาในการใช้ชีวิตด้วยครับ โดยในแง่คดีความนั้นทรัมป์ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหลายและประกาศว่าจะสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ครับ และตัวทรัมป์เองนั้นใช้เวลาในช่วงก่อนการดีเบตเดินสายพบปะผู้คนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งในกรุงวอชิงตันซึ่งเป็นเมืองหลวงนะครับและเมืองฟิลาเดลเฟียที่อยู่ห่างออกไปราวสองร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรสวนทางกับไบเดนครับที่ใช้วิธีเตรียมตัวการดีเบตแบบปิดเงียบครับ
Should I be tough and nasty and just say you're the worst president in history? Or should I be nice and calm and let him speak?
ระหว่างการปราศัยที่เมืองฟิลาเดลเฟียทรัมป์ก็แสดงออกถึงความกระตือรือร้นที่จะขึ้นเวทีดีเบตแล้วก็เรียกเสียงฮือฮาจากผู้เข้าชมด้วยนะครับโดยถามผู้ร่วมงานว่าผมควรจะขึงขังและรุกหนักและพูดไปเลยว่านายหมายถึงไบเดนนะครับเป็นประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไหมหรือผมควรวางตัวนิ่งและสุภาพและปล่อยให้เขาพูดนะครับ โดยอดีตประธานาธิบดีสหรัฐรายนี้ก็ยังใช้เวทีในวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นย้ำเตือนถึงนโยบายของเขาเกี่ยวกับผู้อพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายด้วยครับ
And on day one, we will begin the largest domestic deportation operation in American history.
ทรัมป์กล่าวว่าและในวันที่หนึ่งของการเป็นประธานาธิบดีเราจะเริ่มปฏิบัติการส่งคนกลับประเทศใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกันพวกเราไม่มีทางเลือกครับโดยในช่วงเดือนนี้ด้านไบเดนก็ประกาศนโยบายคุมเข้มกระบวนการขอลี้ภัยจากการข้ามแดนมาในชายแดนตอนใต้แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานก็ประกาศว่าจะเปิดช่องทางขอสัญชาติหรือสถานะผู้อยู่อาศัยถาวรแก่คู่สมรสของชาวอเมริกันที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายครับ
We have no choice.
The, the border is in trouble, and it has been for the past twenty or thirty years in this country. Joe Biden, on day one, on day one,
ในประเด็นการอพยพเข้าเมือง นั้นมิชแลนริวก็กล่าวโทษทรัมป์และผู้แทนพรรครีพั
sent a comprehensive immigration reform proposal to Congress and did nothing
บลิกันในสภา คองเกรส ที่ไม่รับแผนปฏิรูปกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองของไบเดนที่เสนอเข้าสภาตั้งแต่วันแรกที่รับตำแหน่งแล้วคุณนพรัตน์
with it.
ครับ
และกล่าวด้วยว่าชายแดนมีปัญหาและมันเป็นเช่นนั้นมาตลอด ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วครับในประเทศนี้
อืมครับ
ครับ
นอกจากประเด็นส่วนตัวและเรื่องของนโยบายด้านผู้อพยพแล้ว มีการพูดถึงหรือว่าวิเคราะห์มุมมองของสองท่านนี้เกี่ยวกับสงครามในยูเครนอย่างไรบ้างไหมครับ
ครับที่ผ่านมาทั้งทรัมป์และไบเดนต่างก็เห็นตรงกันว่าสงครามในยูเครนนั้นควรจะต้องจบนะครับแต่ว่าเห็นต่างกันในแง่รายละเอียดนะครับโดยทรัมป์นั้นมีท่าทีต้องการจะกระชับสัมพันธ์กับรัสเซียในขณะที่ไบเดนนั้นมุ่งที่จะโดดเดี่ยวรัฐบาลมอสโกครับและผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศที่ทาง
อืม
วี โอ เอ สัมภาษณ์มาก็มองว่าทรัมป์นั้นยังคงไม่ชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไรในความขัดแย้งครั้งนี้ครับ
He advocated only for the need to start some types of talks or negotiations, and he said that he could be, would be willing to
เซอร์จี้ คูเดเลีย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้าน รัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเบ
engage in these negotiations between
เลอร์กล่าวว่าทรัมป์พูดเพียงแค่ว่าควรต้องมีการพูดคุยหรือ
and Zelensky, but uh,
เจรจา
he never expressed any or specified any of uh,
และยินดี ที่จะมีบทบาทในการเจรจาระหว่างผู้นำรัสเซียและยูเครนครับแต่ ก็ไม่เคยลงรายละเอียดของการออกแบบแนวทางในอนาคตของข้อตกลงสันติภาพนี้โดยในช่วงที่สภาคองเกรสพิจารณาร่างงบประมาณสนับสนุนรัฐบาลกรุงเคียฟทรัมป์กล่าวว่าความช่วยเหลือจากสหรัฐนั้นควรเป็นไปในรูปแบบการให้กู้ยืมแทนที่จะเป็นการให้เปล่าครับและยังกล่าวว่ายุโรปควรเป็นผู้เพิ่มความช่วยเหลือให้ยูเครนมากขึ้นด้วยครับ
uh, the uh, design.
We do know that Trump um, per- perceives himself as a strong man, does not want to be associated with foreign policy failure.
ด้านจอห์นเอิร์บส์อดีต
And a Russian victory in Ukraine if Trump is president would look
เอกอัครราชทูตสหรัฐ ประจำยูเครน มองท่ามองว่าท่าทีแบบ strongman ของทรัมป์หรือผู้ที่มีท่าทีแข็งกร้าวนะครับนี่คำแปลจะไม่ยอมให้การบริหารประเทศของตนนั้นไปมีส่วนเกี่ยวข้องในความล้มเหลวด้านนโยบายต่างประเทศซึ่งในแง่ของสงครามรัสเซียยูเครนนั้นหมายถึงชัยชนะของรัสเซียในยูเครนครับโดยภายใต้รัฐบาลไบเดนสหรัฐเป็นผู้นำในการช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนด้วยงบประมาณมากกว่า
ครับ อืม
หนึ่งแส นเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์และยังผ่อนคลายเงื่อนไขการใช้อาวุธจากรัฐบาลกรุงวอชิงตันให้ยูเครนนั้นสามารถใช้โจมตีเป้าหมายในรัสเซียได้ด้วยครับโดยไมเคิลคิมเมจจากมหาวิทยาลัยแคทอลิกแห่งอเมริกาก็วิเคราะห์ว่าหากไบเดนได้รับเลือกตั้งก็คงจะมีนโยบายในลักษณะเดียวกันและหากประเมินในแง่ที่ว่าไบเดนนั้นจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งต่อไปอีกเป็นสมัยที่สามตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะครับก็อาจจะเห็นการยกระดับการกดดันรัสเซียมากขึ้นหรือเห็นแนวทางการดำเนินนโยบายอย่างมีอิสระมากขึ้นมากกว่ารัฐบาลสมัยแรกของไบเดนครับคุณนพรัตน์
ครับ ขอบคุณมากครับ คุณเยี่ยมยุทธทาง วี โอ เอ ก็มีการติดตามการดีเบตที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ เราก็จะส่งทีมไป เกาะติดว่าที่เวทีการ ดีเบตที่รัฐจอร์เจียเป็นอย่างไร โดยคุณเยี่ยมยุทธก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่จะไปติดตามตรงนี้นะครับ
ใช่ครับก็จะมีผมและคุณพิธีการตุลาชมที่จะเดินทางไปรายงานข่าวถึงพื้นที่ตรงนั้นเลยครับ
ครับก็ติดตามให้ได้นะครับในวันพฤหัสของเวลาในสหรัฐก็ตรงกับเช้าวันศุกร์ตามเวลาในไทยนะครับ จากเรื่องของการเมืองในสหรัฐมาดูเรื่องของควันหลงการพบกันระหว่างผู้นำกรุงเปียงยางและผู้นำกรุงมอสโกกันบ้างครับโดยสหรัฐเชื่อว่าทางรัสเซียและเกาหลีเหนือกำลังหารือกันอยู่ว่ากรุงเปียงยางจะได้รับอะไรตอบแทนจากการจัดส่งอาวุธให้กรุงมอสโกในการทำสงครามกับยูเครนโดยประเมินว่า
김 정은 동지께 서는 푸틴 동 지를 먼저 안 내하시 며 따뜻한 참 포를 이어 시었습 니다.
สิ่งตอบแทนที่ว่าน่าจะเป็นความช่วยเหลือ ในด้านการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์พิสัยไกลครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเคิร์ตแคมเบลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐให้ความเห็นระหว่างร่วมกิจกรรมของหน่วยงานคลังสมอง Council on Foreign Relations ในวันจันทร์ว่ารัฐบาลจีนน่าจะเป็นกังวลอยู่เกี่ยวกับการที่เกาหลีเหนือจะรู้สึกฮึกเหิมหลังการเยือนของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและจะเริ่มมุ่งหน้าทำการยั่วยุต่างๆที่อาจนำมาซึ่งภาวะวิกฤตในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือได้ แคมเบลกล่าวว่าจีน อิหร่านและเกาหลีเหนือได้ยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคงกับรัสเซีย และจีนและเกาหลีเหนือเองก็ได้ทำการต่างๆอย่างมากเพื่อสนับสนุนการพลิกฟื้นฐานการผลิตของอุตสาหกรรมกลาโหมรัสเซียหลังมอสโกส่งกองทัพรุกรานยูเครนครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐชี้ว่าเพื่อเป็นการตอบแทนรัสเซียจึงให้การสนับสนุนด้านการปรับปรุงพัฒนาโครงการทางทหารของสามประเทศหุ้นส่วนเหล่านี้ให้ทันสมัยและว่ามีข้อจำกัดในความเป็นหุ้นส่วนเหล่านี้อยู่แต่ก็นี่ไม่ใช่ประเด็นที่จะมองข้ามไปได้อยู่ดีครับ แคมเบลยังกล่าวด้วยว่าเราเชื่อว่ามีการหารือต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่เกาหลีเหนือจะได้รับเป็นการตอบแทนและก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแผนการพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลหรือแม้แต่นิวเคลียร์และบางทีก็อาจมีเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมพลังงานและอะไรทำนองนั้นด้วยก็ได้ เมื่อพฤหัสบดีที่แล้วนะครับประธานาธิบดีปูตินเพิ่งจะกล่าวว่ารัสเซียอาจส่งอาวุธให้กับเกาหลีเหนือซึ่งฟังแล้วเหมือนการพยายามสะท้อนภาพโต้ตอบการที่ชาติตะวันตกช่วยติดอาวุธให้ยูเครนนั่นเองครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับยังอยู่ที่เรื่องของความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้เปิดเผยในวันจันทร์ว่าสิ่งที่พบในบอลลูนขยะที่เกาหลีเหนือส่งข้ามพรมแดนมานั้นก็มีหลายอย่างครับทั้งตัวการ์ตูน Hello Kitty เสื้อผ้าที่ใส่จนยับเยินและดินที่มีเศษอุจจาระรวมทั้งปรสิตปนอยู่ด้วยตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ กระทรวงรวมชาติเกาหลีใต้เปิดเผยรายงานการตรวจสอบบอลลูนขยะออกมาในวันจันทร์โดยมีรายละเอียดว่าสิ่งที่มาพร้อมกับบอลลูนเหล่านั้นเป็นเสื้อผ้าที่เกาหลีใต้บริจาคให้เกาหลีเหนือแต่ถูกกรีดและตัดจนขาดรวมทั้งขยะต่างๆที่ดูเหมือนว่าจะถูกรวบรวมมาอย่างเร่งด่วนครับ โดยก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือระบุว่าบอลลูนที่ส่งลงใต้นั้นเป็นการตอบโต้แผนงานโฆษณาชวนเชื่อของชาวเกาหลีเหนือที่แปรพักตร์และนักเคลื่อนไหวต่างๆในเกาหลีใต้ที่มักส่งบอลลูนพร้อมอาหารยาเงินและใบปลิวที่มีเนื้อหาวิจารณ์ผู้นำเปียงยางมาเป็นประจำครับโดยรายงานการตรวจสอบครั้งล่าสุดนี้ยังเปิดเผยการตรวจพบปรสิตและ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ในเศษดินในถุงพลาสติกที่มาพร้อมกับบอลลูนซึ่งบรรจุถุงปุ๋ยที่ทำมาจากอุจจาระของมนุษย์ด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีเสื้อผ้าที่ใช้แล้วที่มีลายการ์ตูนมิกกี้เมาส์วินนี่เดอะพูห์เฮลโลคิตตี้และถุงเท้าถุงมือสารพัดเลยนะครับรวมทั้งหน้ากากผ้าที่เย็บด้วยมือเป็นต้นนะครับและในช่วงค่ำของวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นกองทัพเกาหลีใต้กล่าวว่าเกาหลีเหนือส่งบอลลูนชุดใหม่พร้อมขยะมาอีกรอบซึ่งตรงกับคำขู่ของกรุงเปียงยางเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจะส่งลงมาทางใต้อีกนะครับ
ครับ อืม ครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานทั้งหมดของเราได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram แล้วก็ X VOA Thai รวมทั้ง subscribe YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ ก่อนจะไปส่งท้ายรายงานด้านเทคโนโลยีมาตรวจสอบภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐกันบ้างครับ ในวันจันทร์นี้ก็มีการปิดผสมกันไปนะครับ เริ่มต้นที่ดาวโจนส์บวกเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยหกสิบ จุด หรือว่า ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จุด เอส แอนด์ พี ลดลง สิบหก จุด หรือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จุด ส่วน NASDAQ ร่วงหนักที่สุดครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จุด หรือกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จุด ราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ สามสิบ เซนต์ต่อออนซ์ และค่าเงินบาทวันนี้นะครับ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ก็ได้ สามสิบหก บาท หกสิบห้า สตางค์ครับ ส่งท้ายวันนี้นะครับ ในยุคที่การสื่อสารเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ การส่งข้อความผ่านจดหมายด้วยลายมือเขียนก็จางหายไปจนหลายคนรู้สึกว่าเสน่ห์และอารมณ์รวมทั้งความรู้สึกที่ส่งผ่านข้อความนั้นแตกต่างไปเมื่อเทียบกับการถูกส่งด้วยจดหมายอิเล็กทรอนิกส์จากคอมพิวเตอร์นะครับ และปัจจุบันก็มีผู้พัฒนาหุ่นยนต์มาช่วยเขียนจดหมายด้วยลายมือ โดยหวังว่าจะเพิ่มความประทับใจให้แก่ผู้รับมากขึ้นครับ คุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยมีรายละเอียดเรื่องนี้จากจูลี่ทาโบผู้สื่อข่าว วี โอ เอ มานำเสนอครับ
ในอดีตที่อาจไม่ต้องย้อนไปไกลนัก การเขียนจดหมายด้วยลายมือเคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน แต่ในวันนี้สมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ช่วยการสื่อสารเป็นไปอย่างรวดเร็วและง่ายดายจนหลายครั้งข้อความที่ถูกส่งไปขาดปฏิสัมพันธ์ ความเป็นมิตร และความประทับใจส่วนตัว ด้วยเหตุนี้บริษัทแห่งหนึ่งในรัฐแอริโซนาจึงได้พัฒนาหุ่นยนต์ช่วยเขียนจดหมายด้วยปากกา โดยลูกค้าสามารถเลือกลักษณะตัวอักษรได้เองตามต้องการ เดวิด แว็กซ์ ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง Handwritten เว็บไซต์ที่ให้บริการเขียนข้อความสั้นหรือจดหมายผ่านลายมือด้วยหุ่นยนต์ กล่าวกับ วี โอ เอ ว่า สิ่งที่เคยล้าสมัยกลับมาเป็นสิ่งที่ดูใหม่อีกครั้ง การได้รับโน้ตที่เขียนด้วยลายมือนั้นไม่เพียงดึงดูดทางสายตา แต่ยังให้ความรู้สึก และนั่นมีความหมายอย่างมาก หนึ่งในลูกค้าหลักของธุรกิจนี้คือองค์กรที่ใช้จดหมายและข้อความขอบคุณขนาดสั้นที่เขียนด้วยลายมือ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับกลุ่มผู้สนับสนุน ผู้ก่อตั้ง Handwritten เผยว่าองค์กรไม่แสวงผลกำไรคือเป้าหมายหลักที่บริษัทมุ่งทำธุรกิจด้วย เพราะปัญหาใหญ่ที่สุดที่องค์กรเหล่านี้เผชิญคืออัตราการบริจาคซ้ำที่มีน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการส่งข้อความผ่านตัวอักษรลายมือเขียนไปยังผู้บริจาคเป็นหนึ่งวิธีที่จะช่วยเพิ่มยอดบริจาคซ้ำได้ แว็กซ์ชี้ว่าเหตุผลอันดับหนึ่งที่ผู้คนตัดสินใจไม่บริจาคซ้ำ เพราะพวกเขาไม่รู้สึกว่าได้รับการแสดงความขอบคุณ ดังนั้นเราจึงช่วยให้องค์กรไม่แสวงผลกำไรเหล่านี้มีวิธีสื่อสารความหมายที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ผ่านข้อความเขียนด้วยลายมือ ทั้งนี้การเขียนจดหมายด้วยลายมือผ่านเครื่องมือทุ่นแรงไม่ใช่สิ่งใหม่ ในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย โทมัส เจฟเฟอร์สัน ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่สาม ได้ใช้อุปกรณ์ทำสำเนาโพลีกราฟ เพื่อเก็บสำเนาจดหมายโต้ตอบเอาไว้ โดยอดีตผู้นำท่านนี้มองว่าอุปกรณ์ทำสำเนาเป็นเทคโนโลยีที่มหัศจรรย์ และในฐานะที่เป็นนักประดิษฐ์เช่นกัน เขาได้ให้คำแนะนำเพื่อปรับปรุงอุปกรณ์ดังกล่าวหลายประการแก่ผู้ผลิตในอังกฤษด้วย เมื่อเวลาผ่านไปกว่า สองร้อย ปี กระบวนการทำสำเนาด้วยลายมือถูกพัฒนามากขึ้น จนถึงขั้นใช้ระบบคอมพิวเตอร์ที่เรียนรู้ด้วยตนเอง และเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูง แว็กซ์ ซี อี โอ ของ Handwritten อธิบายว่า วิวัฒนาการในเรื่องนี้ขยายความมาถึงการใช้เทคโนโลยียุคใหม่ อย่างเช่นการพิมพ์สามมิติ การตัดด้วยเลเซอร์ และการออกแบบแผงวงจรไฟฟ้าสำหรับหุ่นยนต์ สำหรับระบบของ Handwritten นี้ข้อดีอีกประการคือ หากผู้ใช้บริการนึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรลงไปในข้อความ เว็บไซต์ของบริษัทมีปุ่มขอความช่วยเหลือจากปัญญาประดิษฐ์ ChatGPT เพื่อช่วยสร้างข้อความที่น่าสนใจมากขึ้นได้ อย่างไรก็ดีแม้หุ่นยนต์จะถูกพัฒนามาช่วยเขียนแทนมนุษย์ได้มากขึ้น นวัตกรรมนี้ก็ยังไม่สามารถถ่ายทอดรายละเอียดอารมณ์ได้อย่างครบถ้วน ถึงกระนั้นนะครับทางบริษัทเชื่อว่าในอนาคตหุ่นยนต์จะสามารถเขียนจดหมายได้ไม่แตกต่างจากที่มนุษย์บรรจงเขียนขึ้นมาด้วยตนเองได้ในที่สุด ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ Thai ครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา
ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
เออ น่าสนใจจัง หุ่นยนต์ทำลายมือให้เรา
อืม
ดิฉันกำลังจินตนาการเวลาที่เขียนหนังสือเนี่ยเราไม่ได้เขียนนาน
ครับ
มันก็จะมีตัวหน้าตาตัวหนังสือที่ไม่เหมือนในอดีตที่เราเคยเขียนได้เหล่านี้เป็นต้นนะ
อืม ครับ
พอมีหุ่นยนต์จะมาเขียนให้เรา แต่ก็ระแวงเหมือนกันนะคุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธว่าถ้า
ครับ
ครับ
เขียนยาวๆ
อืม
แล้วจะจับได้ว่ามันสม่ำเสมอเหลือเกิน เพราะฉะนั้นถ้าจะออกแบบโปรแกรมที่จะเขียนหนึ่งหนึ่งเขียนสั้นสองคือออกแบบถ้าจะเขียนเนี่ย
อืม อืม
ถ้าจะเขียนดอเด็ก ต้องมีดอเด็กให้เลือกแตกต่างกันอย่างน้อยสี่ห้าแบบในในโปรแกรมหนึ่งหนึ่งเพื่อจะ
โอ้อืม
ครับ
ได้ไม่รู้ว่าเราไม่ได้เขียนเอง อย่างนี้เป็นต้นไม่งั้นก็จะรู้สึกว่าเขาพิมพ์มาเหมือนเดิม
อืม แหมก็เราก็ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจจะบอกผู้รับไหมครับว่าผมไม่ได้เขียนเองแต่ว่าผมให้หุ่นยนต์ช่วยเขียนหรือว่าเราคิดว่าเพื่อจะให้ผู้รับรู้สึกว่ามันดีกว่าตัวพิมพ์เพราะถ้าเกิดเราคิดว่าอนาคตมันเป็นไปได้ก็อาจจะมีการออกแบบให้ยิ่งกว่าที่คุณธีรัตน์พูดอาจจะไม่ไม่ใช่แค่สี่แบบจะมีทุกแบบอยากจะเลือกยังไงก็ได้เขียนผิดบ้างก็ได้ให้เหมือนตัวจริงสุดๆแบบอาจจะก็ต้องไปหาไฟล์เก่ามาให้เขาวิเคราะห์ว่าเราเคยเขียนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ผมว่าเป็นวิวัฒนาการที่ดีนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่คุ้นกับการจับปากกาเขียนเลยก็ได้อย่างเช่นคุณเยี่ยมยุทธเป็นต้นนะครับ
ใช่ อืม ค่ะ
ครับ ก็ช่วงผมโตมากับการเขียน <laughs> ด้วยด้วยปากกาและดินสอนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอเริ่มเข้ามาทำงานข่าวเนี่ยการใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เยอะขึ้นครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่คุณธีรรัตน์พูดให้ฟังเลยก็คือเวลาเราไม่ได้จับปากกาเขียนนานเนี่ยมันเปลี่ยนไปจริงๆครับวิธีการ
ค่ะ
อืม
สื่อสารวิธีการเขียนหรือว่าการบันทึกอะไรก็ตาม แล้วก็เรื่องของหุ่นยนต์ที่มีลายมือนะครับ ผมคิดว่าเรื่องของการที่ใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปอย่างที่คุณธีรรัตน์บอกก็คือว่าไม่จำเป็นต้องสม่ำเสมอมากก็ได้เมื่อเป็นงานเขียนขนาดยาวอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องน่าสนใจเหมือนกัน
อืม
โดยเฉพาะโมเดลภาษาครับเพราะว่าภาษาภาษาไทยเนี่ยก็จะมีหัวเยอะใช่ไหมครับมีหัวกลมหัวเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ก็เป็นความท้าทายในการที่จะออกแบบในอนาคตเหมือนกันครับ
อืม
ได้ค่ะ เรื่องราวน่าสนใจมากขอบคุณ